สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวเวียดนามกับภาพยนตร์โฆษณาธนาคารไทยพาณิชย์ ภาพยนตร์โฆษณาธนาคารไทยพาณิชย์ ภายใต้คอนเซปต์หนังยางธรรมดาสู่การเปิดพอร์ตหุ้น โฆษณาเรื่องนี้มีชื่อว่า มัดถุงแกงอย่างไรให้แน่น ไม่เน้นซึ้ง ไม่เรียกน้ำตาแต่เน้นฮาจนท้องแข็ง สำหรับโฆษณาเรื่องนี้เคยเผยแพร่ที่ประเทศไทยมาแล้ว แต่ด้วยกลุ่มบริษัทธนาคารไทยพาณิชย์ ได้เข้าไปทำธุรกิจทางด้านการเงินที่เวียดนาม จึงได้นำเอาโฆษณาเรื่องนี้ไปเผยแพร่ที่เวียดนามด้วย จากเพจข่าวเวียดนามเอ็กเพรสก็มีชาวเวียดนามได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวเวียดนามท่านแรกครับ โฆษณาไทยให้อารมณ์เหมือนดูซีรีส์ซึ่งไม่ได้เน้นขายสินค้าทั้งเรื่อง พวกเขาปล่อยให้คนดูจบก่อนถึงจะขายสินค้า เป็นกลยุทธ์ที่มีชั้นเชิงมาก สุดยอดเลยไทยแลนด์ ท่านต่อไปครับ โฆษณาไทยไม่เคยทำให้ผิดหวัง บอกเลยว่าต้องมีหักมุมแบบคาดไม่ถึง มีอึ้ง มีช็อกทุกเรื่อง ท่านต่อไปครับคิดได้ยังไงผูกเรื่องจากแม่ค้าขายแกงถุงกับการซื้อขายหุ้น ในชีวิตจริงมันไม่น่าจะไปด้วยกันได้ แต่โฆษณาไทยทำให้มันเป็นเรื่องเดียวกันอย่างกลมกลืน ความคิดสร้างสรรค์มาก ท่านต่อไปครับ ดูโฆษณานี้แล้วคิดถึงเมื่อครั้งตอนไปเที่ยวเมืองไทย นักแสดงสถานที่ถ่ายทำและบรรยากาศ ใช่เลยมันคืออัตลักษณ์ของไทยแลนด์ ท่านต่อไปครับเริ่มต้นฉันคิดว่ามันเป็นโฆษณาขายสินค้าอะไรสักอย่างที่อยู่ในตลาด แต่ตอนจบมันหักมุมคือชวนคนมาเปิดพอร์ตซื้อขายหุ้น สร้างสรรค์มากยอมรับ ท่านต่อไปครับพล็อตเรื่องตลกมาก โฆษณาไทยไม่เคยทำให้ผิดหวัง สร้างสรรค์และเป็นได้มากกว่าโฆษณาขายสินค้า ท่านต่อไปครับ โฆษณาไทยถ้าเศร้าก็ซึ้งจนน้ำตาไหล ถ้าตลกก็หัวเราะจนกรามค้างไม่แปลกที่วงการโฆษณาของไทยแลนด์จะไปไกลและได้รับรางวัลระดับโลก ท่านต่อไปครับ ตอนแรกฉันคิดว่ามันเป็นโฆษณาขายยางรัดถุง สุดท้ายเป็นการชวนคนมาเปิดพอร์ตซื้อขายหุ้น ตอนเริ่มกับตอนจบมันคนละเรื่อง ประเทศที่ทำโฆษณาแบบนี้ได้ก็มีแค่ไทยแลนด์เท่านั้น สุดยอด ท่านต่อไปครับ โฆษณาไทยไม่ต่างจากซีรีส์ไทยการเล่าเรื่องนักแสดงและสถานที่ถ่ายทำทำให้ชวนติดตาม ไม่เคยทำให้ผิดหวังวงการบันเทิงไทย ท่านต่อไปครับ สร้างสรรค์มาก ฉันว่ามูลค่าของวงการโฆษณาไทยต้องมีมูลค่าที่สูงมหาศาลอย่างแน่นอน ท่านต่อไปครับ การทำโฆษณานั้นง่าย แต่ทำแล้วให้คนอยากดูนั้นยาก โฆษณาไทยไม่ได้เป็นแค่โฆษณา แต่มันคือศิลปะที่ใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไปด้วย ท่านต่อไปครับ นักโฆษณาชาวไทยสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างไร้ขีดจำกัด อย่างที่เขาว่าจินตนาการสำคัญกว่าตำรา ท่านต่อไปครับ วงการโฆษณาของไทยแลนด์ค่อนข้างที่จะดังระดับโลก เท่าที่ฉันทราบพวกเขาได้รับรางวัลเยอะแยะมากมาย ท่านต่อไปครับ ฉันและเพื่อนเวลาขึ้นรถไฟเดินทางไปไหน พวกเราจะชอบดูโฆษณาไทยเพื่อฆ่าเวลา เพราะมันเหมือนภาพยนตร์สั้น มีทั้งแนวตลกและเศร้าครบรส เรื่องโฆษณาต้องยกให้ไทยแลนด์ ท่านต่อไปครับ โฆษณาไทยมีแนวคิดสร้างสรรค์ดีมาก เอาเรื่องราวที่อยู่ใกล้ตัวมาถ่ายทอด ตลกบ้างเศร้าบ้างจนบางครั้งไม่คิดว่ามันจะเป็นโฆษณาขายสินค้า ยอดเยี่ยม ท่านต่อไปครับ จริงแล้วนักโฆษณาชาวเวียดนามก็สามารถทำได้ เพียงแต่เทคนิคและอุปกรณ์ยังสู้ไทยแลนด์ไม่ได้ก็เท่านั้นเอง จากนั้นก็มีอีกสองท่านมาต่อทัศนคตินี้ ท่านแรกครับ ไม่ใช่เรื่องเทคนิคและอุปกรณ์ แต่เป้าหมายของโฆษณาคือการสื่อสารข้อความของเจ้าของสินค้า ส่งต่อไปให้ลูกค้าผู้รับสาร เพื่อจุดประสงค์คือการขายสินค้าให้ได้ ท่านที่สองครับ ใช่ ต่อให้ production ดีระดับฮอลลีวูด แต่ถ้าไม่สามารถทำให้วัตถุประสงค์ของเจ้าของสินค้าบรรลุได้ โฆษณานั้นก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร ท่านต่อไปครับ เคยดูโฆษณาไทยเรื่องหนึ่งแต่จำชื่อไม่ได้ ที่มีผู้หญิงหุ่นดีเดินเข้าลิฟต์ แต่พอลิฟต์เปิดผู้หญิงพุงปิ้นหอบแหกๆ เพื่อนหลายคนของฉันชอบมาก บอกว่าโฆษณาไทยตลกดี ท่านต่อไปครับ ฉันชอบโฆษณาของไทยประกันชีวิต มีหลายเรื่องที่ดูแล้วซึ้งกินใจบีบอารมณ์มาก ทุกครั้งที่ดูต่อมน้ำตาก็ทำงานทันที จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับ แต่ฉันชอบแนวตลกมากกว่าอย่างโฆษณาของบริษัทสินเชื่อ ดูทีไรหัวเราะแทบตายเข้าใจคิดนะไทยแลนด์ ท่านต่อไปครับ ฉันยอมรับว่างานโฆษณาไทยพวกเขา create เก่งมากระดับมืออาชีพ ท่านต่อไปครับ มีโฆษณาไทยหลายเรื่องที่ติดตรึงอยู่ในใจฉัน มันเลยทำให้ฉันสามารถจดจำสินค้าชนิดนั้นได้โดยปริยาย ท่านต่อไปครับ ตอนนี้สื่ออินเทอร์เน็ตสามารถทำให้คนดูเข้าถึงโฆษณาได้มากกว่าสื่อโทรทัศน์ ที่ผ่านมาก็มีโฆษณาไทยหลายเรื่องที่เป็นกระแสไวรัลในโลกอินเทอร์เน็ตของเวียดนาม ท่านต่อไปครับทำไมนักโฆษณาชาวเวียดนามไม่ผลิตโฆษณาแบบนี้บ้าง โฆษณาที่ไม่ใช่เป็นแค่โฆษณา พวกคุณเข้าใจนิยามนี้ไหม ท่านต่อไปครับ ต้องยอมรับว่าวงการโฆษณาไทยไปไกลมากกว่าเวียดนาม อยู่แถวหน้าของอาเซียนและติดระดับโลกไปแล้ว ท่านต่อไปครับ อุปสรรคสำคัญของวงการโฆษณาเวียดนาม ฉันว่าไม่ใช่ความรู้และเทคนิค แต่เป็นประเพณีวัฒนธรรมและกฎหมายที่ยังไม่เปิดกว้าง จากนั้นก็มีอีกสองท่านมาต่อทัศนคตินี้ท่านแรกครับ ใช่ มีกฎหมายควบคุมสื่อที่ไม่อนุญาตให้นำเสนอ เกี่ยวกับเรื่องที่มันขัดแย้งต่อหลักการปกครองของรัฐบาล ท่านที่สองครับ ฝากให้เจ้าหน้าที่กระทรวงและรัฐบาลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ช่วยพิจารณาข้อกฎหมายให้ผ่อนปลนมากกว่านี้จะได้ไหม ท่านต่อไปครับ เมื่อไหร่วงการโฆษณาของเวียดนามจะเปิดกว้างและไปไกลได้มากกว่านี้ อย่าลืมนะว่าวงการนี้มันสามารถทำเงินเข้าประเทศได้อย่างมหาศาล ทัศนคติของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายครับ ไม่ค่อยอยากจะดูโฆษณาไทยเท่าไหร่ เพราะมันทำให้ฉันเสียน้ำตาทุกครั้งที่ดู ซึ้งก็เศร้าจนบีบน้ำตา ตลกก็หัวเราะจนน้ำตาเล็ด สุดยอดมาก นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวเวียดนาม ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งชาติครับ